รัฐบาลไทย3ตัวมาให้ ถ้ามันปิดเพจหนูแบบนี้หนูจะเอารัฐบาลไทย3ตัวมาให้ทุกคนทุกคนโอเคไหม หนูขอคนดู300คนได้ไหมไลฟ์นี้อะ ไลฟ์นี้อะหนูขอ300คนได้ไหมเพจพิรดา888เนี่ย พิรดา888เนี่ย300คนให้หนูได้ไหมใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ได้ไหมฝากกดแชร์ได้ไหม แม่เอาแบบนี้นะหนูสัญญากับแม่แม่แบบนี้หนูขอ300คนดูหนูจะสัญญาว่า รัฐบาลไทยเนี่ยอุ้ย300คนเนาะ หายมากพอเสียงดังปุ๊บเหลือ299ลูกค้าตกใจ แม่หนูสัญญาว่าหนูจะเอารัฐบาลไทย3ตัวมาให้ หนูสัญญาหนูจะเอารัฐบาลไทย3ตัวตรง2ตัวบน2ตัวล่างมาให้ มันปิดเพจเราเราก็ไม่ท้อเพราะว่าหนูไม่ท้อเพราะอะไรรู้ไหมเพจหลักโดนลบไปแล้วค่ะคุณปูเป้แล้วมันลบแบบเหี้ยมากคือลบแบบไม่ให้ส่งคำขอใดๆลบแบบไม่สามารถหาเจอไม่รู้สาเหตุต้นสายปลายเหตุเป็นอันใดไม่รู้เลย แต่เราท้อไหมเราไม่ท้อเพราะว่าเรายังให้หวยกันอยู่เหมือนเดิม เนี่ยหนูจะบอกว่าหนูเจอ inbox มาถามอะ inbox มาถามหนูในเฟซเยอะมากว่า อย่าร้องไห้นะท้องอยู่อย่าเครียดนะอย่าเสียใจนะรถเท่ากับห้องแต่งตัว วันนี้ไปไหนวันนี้ไปคุยงานเพื่อที่จะเอาความปังมาให้กับทุกคน แล้วจะบอกแบบนี้ สาธุค่ะหนูจะบอกแบบนี้นะแม่ๆทุกคนนะฟังหนูนะฟังหนูเลยนะ ทุกครั้งอะที่เราเปิดเพจอะทุกครั้งนะที่เลขเราเข้าติดๆอะมันจะปลิวตลอดใครจำได้ปี64ล้านหนึ่งเนาะเพจล้าน เพจปี64เพจล้านปลิว2เพจ ก่อนจะเข้า11งวดติดอ่ะ ก่อนจะเข้า11งวดเพจล้านปลิว เพราะฉะนั้นนะ หนูขอเลย หนูไม่ขออะไรมากเลยติดตามไว้พอ ติดตามเพจไว้พอแล้วก็เดี๋ยวหนูลงแนวทางให้หนูสัญญาว่าหนูจะพาทุกคนปังหู400คนอะ ที่ร้องไห้ได้เลยเลยเชื่อป่ะ400คนนะแม่ ช็อกอยู่นะ อยากไปหาปู่เขียวเดี๋ยวหนูเปิดรอบ2นะแม่นะเมื่อวานปู่ทำคนร้องไห้เยอะมาก คนกรี๊ดกันเยอะมากร้องไห้เยอะมาก นะคะแม่ฟังหนูนะหนูรัฐบาลไทยงวดเนี้ยหนูมั่นใจมากเพราะทุกครั้งที่เพจหนูปลิวรัฐบาลไทยหนูปังเสมอ หนูกล้าพูดกับแม่ๆแบบนี้เลยว่าทุกครั้งที่เพจหนูปลิวรัฐบาลไทยหนูปังเสมอแนวทางหนูปังเสมอ รัฐบาลไทยเนี่ยหนูจะไลฟ์ที่นี่และหนูจะไลฟ์ที่นี่ทุกวัน เราก็จะแบ่งปันแนวทางกันที่นี่ทุกวันนะคะจะทางเพจพิรดาบารมีปู่519เพจนั้นหนูจะโพสต์แบ่งปันแนวทางส่วนเพจนี้หนูจะไลฟ์สดโอเคไหมคะขายของอะไรเงี้ยปิวก็ไม่หวั่นตามขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยหนูดีใจเพจนี้ไลฟ์หนูเกือบ500คนเนาะแม่แล้วเพจสำรองนี่ไม่ได้ใช้มาแบบ เป็นปีแล้วอะหลายปีแล้วเนาะหลายปีแล้วว่าไม่ได้ใช้อ่ะ หนูขอให้ทุกคนปังไปกับหนูเลยรัฐบาลไทยอ่ะเมื่อวานนี้พอหลังจากเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังก่อนนะ เมื่อวานเนี้ยใครที่มาดูดวงกับปู่เขียวอ่ะฝนตกตั้งแต่เช้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะฝนตกตั้งแต่เช้าตกแบบฉ่ำตั้งแต่กลางคืนจนยันเช้าเลยอ่ะแล้วบรรยากาศแล้วหนูอะลงเต็นท์ไว้รอแล้วหนูลงเต็นท์ไว้รอเพราะหนูรู้ว่าอุ้ยเกือบ500แล้วว่า หนูลงเต็นท์ไว้เพราะว่าหนูรู้ว่าเดี๋ยวฝนอาจจะต้องลงแน่หนูคิดว่าฝนจะต้องลงแน่เพราะปู่บอกว่าฝนจะตกช่วงเช้าแล้วก็จะหยุด เพราะว่าเขาจะอากาศเย็นสบายเอาแล้วเรื่องจริงฝนตกตอนเช้าพอฝนตกปุ๊บอ่ะหนูก็ตั้งเต็นท์ไว้แล้วแล้วก็มีขนมจีนเลี้ยงใช่ไหม แล้วเมื่อวานเนี้ยพอปู่กลับมา เอาเมื่อคืนอะ หนูว่านอนคือหนู ตอนกลางวันหนูนอนไปประมาณชั่วโมงนึงตอนที่รอปู่ดูดวงหนูนอนไปประมาณหลับไปประมาณชั่วโมงนึงได้ปะ ประมาณชั่วโมงกับ2 ชั่วโมงอะเนาะประมาณชั่วโมงกับ2 ชั่วโมงแล้วหนูกลับมาบ้านเมื่อคืนเนี้ยเนาะเมื่อคืนปู่เขียวมานั่งคุยกับหนูนั่งคุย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 กันเนี้ยหนูก็เอายอดคำหมากที่คนบูชามา เอายอดคำหมากที่คนบูชามาเอาไปถวายปู่เสร็จแล้ว เมื่อคืนหนูฝัน พอเช้ามาเพจปิดหนูเลยไม่ทุกคนเห็นไหมว่าหนูไม่เสียใจ หนูไม่เสียใจหนูไม่ร้องไห้เลยถ้าเป็นคนอื่นเพจโดนปิดเขาอาจจะแบบร้องไห้ฟูมฟายเมื่อคืนหนูฝันแต่หนูคิดว่า ปู่น่าจะมาให้น่าจะแบบคือน่าจะแบบหนึ่งเลยอะคุณภาพเพจมันแดงแล้วอันนี้หนูรู้อยู่แล้วว่าเพจมันแดงแล้วเพจมันรอการปิดอยู่แล้วกับสองหนูรู้สึกว่าปู่คงจะแบบเปิดเพจใหม่นะลูกเดี๋ยวเอาเลขนี้ไปแล้วให้ปังๆอะไรเงี้ยหนูก็เลยคิดหนูตอนแรกหนูกะว่า นี่หนูฝันแบบนี้หนูฝันว่าหนูจำไม่ได้ว่าในฝันหนูเสียหนูของอะไรหนูหายสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วหนูก็หาไม่เจอ ในฝันนะหนูหาของหายยังไงหนูก็หาไม่เจอหนูไปจุดธูปบอกปู่หนูหาของหาไม่เจอปู่บอกไม่ต้องหาไม่เป็นไรซื้อใหม่ปู่บอกหนูแบบนี้ในฝันนะปู่ออกมาแล้วก็บอกหนูว่าไม่เป็นไรซื้อใหม่แล้วปู่ก็ให้เลขหนูมา ปู่ก็ให้แนวทางหนูมาให้เลขหนูมาเป็นเลข3ตัวหนูก็เลยแบบ เฮ้ย ดีใจแล้วนะตื่นแล้วดีใจแล้วกะว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ไลฟ์เดี๋ยวจะไลฟ์สดแล้วก็จะเล่าให้แบบทุกคนฟังว่าเฮ้ยเนี่ยหนูฝันว่าปู่มาให้เลขแต่หนูฝันว่าของหนูหายแล้วหนูหาไม่เจอหาไงหาไม่เจอแล้วไปขอปู่แล้วปู่ก็ให้เลขหนูมาแล้วบอกให้หนูไปซื้อใหม่ให้หนูแบบให้หนูให้เลขหนูมาให้หนูถูกหวยแล้วหนูไปซื้อใหม่อ่ะแล้วหนูแบบเฮ้ย แม่แล้วพอตื่นเช้ามาหนูกำลังจะอาบน้ำนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งพี่สาวทักมาพี่เข้าเพจไม่ได้ หนูใจแป้วแล้วก็ฟิล์มบอกใช่เขาก็เข้าไม่ได้ หนูก็เอาแล้วใจไม่ดีแล้วพอกดเข้าไปปุ๊บเพจหายจริงๆสรุปก็คือเพจแม่น้ำหนึ่ง88อ่ะปิดแล้วนะคะโดนปิดเรียบร้อยแล้วหนูก็จะปิดบริษัทแม่น้ำหนึ่ง88ด้วยคือหนูจะไม่ใช้คำว่าแม่น้ำหนึ่ง88แล้วต่อไปนี้ให้เรียกหนูว่าพิรดา พิรดาเรียกฉันว่าพิรดาไม่เป็นแล้วแม่น้ำหนึ่งขอเป็นพิรดาโอเคไหม โอเคไหมหนูจะเป็นอุ้ย500คนดูอ่ะจะร้องไห้ ขอบคุณนะคะตามตั้งแต่64ขอบคุณนะคะ500กว่าคนจะร้องไห้เลยต่อไปนี้เรียกหนูว่าพิรดาเราจะไม่เป็นแม่น้ำหนึ่งแล้วนะปล่อยให้แม่น้ำหนึ่งเป็นตำนาน11งวดแล้วพิรดาจะเป็นตำนานแบบยาวนาน เพราะว่าหนูอะหลังจากหนูคลอดลูกถ้าแนวทางปังไปถึงจนหนูคลอดลูกหลังจากหนูคลอดลูกหนูจะไปถือศีลนะคะหนูจะทำวังปู่เป็นสถานปฏิบัติธรรมนะคะหนูจะทำวังปู่เป็นสถานปฏิบัติธรรมหนูจะอาจจะห่างหายจากโลกโซเชียลไปแต่ว่าทุกคนจะติดตามแนวทางได้ก็คือจะโพสที่เพจนี้ใครมันทำเนาะเอาจริงนะพี่อาร์ม หนูว่าคิดว่ามันเกิดจากหนึ่งเลยอะเพจปลอมหนูเยอะชื่อแม่น้ำหนึ่ง88อะมันเยอะมากเพจปลอมแล้วก็สอง โดนรายงานนะคะโดนรายงานมันก็เลยปิวแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนเข้ามาแล้วเห็นไลฟ์สดนี้แล้วก็คือตามที่เพจนี้เลยเพจนี้คือเพจพิรดา888หนูจะขายของที่เพจนี้จะแบ่งปันแนวทางที่เพจนี้จะไลฟ์สดให้หวยที่เพจนี้แล้วหนูไม่ขออะไรเลยหนูเสียเพจหนูเสียเพจผู้ติดตาม4กับ500,000หนูเสียเพจผู้ติดตาม500,000คนกดถูกใจ300,000กว่าไป หนูไม่เอาหนูไม่เสียใจไม่เป็นไรผ่านไป เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เพจนี้ด้วย3ตัวตรงรัฐบาลไทยงวดนี้1ตุลาคมพุทธศักราช2500หนูจะเอา3ตัวตรง2ตัวบน2ตัวล่างมาให้แม่ๆมาให้คนที่ติดตามหนูมาให้เดอะแก๊งของเรา โอเคไหม ต่อไปนี้ไม่มีใครเรียกหนูแม่น้ำหนึ่งหนูไม่เป็นแม่น้ำหนึ่งแล้วหนูไม่เป็นแล้วแม่น้ำหนึ่งพอกันทีนะหนูจะเป็นพิรดา หนูไม่เป็นแม่น้ำหนึ่ง หนูแม่น้ำหนึ่ง หนูจะเป็นพิรดา โอเคไหมคะทุกคน ติดตามตั้งแต่258 285เข้าตรงๆจนตอนนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่เอ๋ขอบคุณนะคะ แม่เดี๋ยวนี้เฟซมันเอาจริงค่ะมันไม่ให้ลงอะไรเลยใช่ แต่จริงๆแล้วอะเชื่อฉันนะถ้าเกิดว่าฉันโพสต์ไม่ได้ ฉันก็จะไลฟ์สดให้อย่างนี้แหละเพราะว่าไลฟ์สดแล้วมันไม่แบนไลฟ์สดมันไม่รายงานไลฟ์สดมันไม่อะไรพูดได้หมดเลยทุกอย่างใน Facebook อะคือมันดีตรงนี้แหละที่มันพูดได้ทุกอย่างเลย600คน เข้ามาแล้วก็ติดตามไว้นะคะเดี๋ยวหนูจะปล่อย3ตัว เดี๋ยวหนูจะปล่อย3ตัวเดี๋ยววันนี้ขอคุยงานเสร็จก่อนนะเดี๋ยววันนี้คุยงานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะปล่อย3ตัวที่ฝัน แต่ทุกคนก็จะแบบเอ้าพอหนูปล่อยนะทุกคนจะแบบเอ้า เอ้า เอ้าเอ้า อย่างนี้เลย เราอยากให้แนวทางกันเหมือนเดิมมันปิดเราก็เปิดใหม่มันปิดเราก็เปิดใหม่แค่นั้นเองรักนะพี่ระดาขอบคุณนะคะ วันนี้หนูมาไลฟ์ครั้งแรกนะหนูจะเก็บไลฟ์สดนี้เอาไว้จะไม่ลบออกแม่ๆที่เข้ามาจะได้ดูใครที่แชร์ไปจะได้ดูใครที่ช่วยแชร์เป็นสะพานบุญสาธุนะคะขอให้หมดหนี้หมดสินขอให้ถูกหวย3ตัวตรง2ตัวบน2ตัวล่างขอให้มีเงินไว้กินไว้ใช้ในตอนที่เศรษฐกิจบ้านเรากำลังย่ำแย่ขนาดนี้ใช้คำว่าเหี้ยเลยก็ได้นะแม่ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คือณปัจจุบันนะแม่เศรษฐกิจบ้านเรามันแย่นะคะหนูว่าแบ่งปันแนวทางไปแม่ได้ค่ากับข้าววันวันหนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะสมมุติใช่ไหมแม่ทำงานได้วันละ300 400ค่าแรงขั้นต่ำบ้านเราวันละ400เนาะแม่ได้ค่าแรงวันละ400แม่นั่งเล่นหวยกับหนูอย่างเงี้ยแม่ลงทุนเล่นหวยกับหนูเพราะการที่แม่ไปทำงานแม่ก็ต้องลงทุนซื้อกับข้าวถูกไหมแม่เล่นหวยเงี้ยแม่ถูกหวย10 บาท20 บาทเงี้ยแม่ได้แบบ10 บาทได้900ถูกปะ
ได้แบบนี้
2 ตัว
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ไม่รู้ปัญญาอ่อน
ได้ แค่ว่าอะไร
แล้วนั่นแหละ เกินแล้วเกินค่าแรงขั้นต่ำแล้วเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ตามแนวทางกันไว้เลขหนูไม่เยอะเลขหนูไม่ได้เยอะนะคะ เราเอาน้อยๆแต่เน้นๆแต่รัฐบาลไทยงวดนี้หนูยังชอบ39นะหนูชอบ39มาก39ชอบมากไปหาที่ซื้อที่แทงไว้เลย39 36อย่างเงี้ยลูกค้า39 36กับหัว9กับ6แค่นั้นพอตัวอื่นไม่ต้องแปลถ้าแปลตัวอื่นด้วยมันจะหมดเยอะ เอาแค่39กับ36เนี่ย2ตัวเนี้ยนะ39และ36ซื้อ39และ36ไปหาที่ซื้อที่แทงเอาไว้รอก่อน39 36ไปหาที่ซื้อที่แทงเอาไว้รอก่อน39 36ไปหาที่ซื้อที่แทงไว้รอก่อนโอเคไหม เศรษฐกิจมันบ้งจริงๆอ่ะมันบ้งมากบ้งแบบบ้งสุดๆคนที่อยู่ที่คนที่มีฐานะพอสมควรอยู่แล้วอ่ะแม่อาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายแต่ว่า คนที่อยู่ในระดับกลางและล่างอ่ะคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือระดับล่างคนที่ทำงานหาเช้ากินค่ำคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของตามตลาดนัดคนนี้ได้รับผลกระทบ อย่างชัดเจน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแม่ เป็นแบบที่แม่เป็นน่ารักเอฟทุกอย่างขอบคุณนะคะ แล้วอันนี้หนูพูดให้ฟังเลยนะแม่นะจริงๆอ่ะ จริงๆเอาจริงๆอะไปลงทุนกับอย่างอื่นมันได้ไหมหนูถามว่าณปัจจุบันนะแม่นะถ้าสมมติว่าแม่มีเงินอะนะให้แม่ไปลงทุนขายของตลาดนัดนะโอกาสแม่ก็เจ๊ง โอกาสแม่ก็เจ๊งหนูกล้าพูดคำนี้เลยทำไมหนูถึงบอกว่าโอกาสก็เจ๊งแม่ทุกวันนี้คนแม่งแทบไม่อยากจับจ่ายใช้สอยไม่อยากซื้ออะไรเลยถ้าไม่จำเป็น ไม่อยากซื้อไม่อยากเสียเงินกับอะไรเลยถ้าไม่จำเป็น เชื่อเหอะอยู่ด้วยกันตามกันไปดูหนูไปเดี๋ยวหนูจะไลฟ์ทุกวันเลยต่อจากนี้หนูจะไลฟ์ทุกวันไลฟ์จนกว่าแม่จะรำคาญ ลูกเพียดาให้แม่มีทองอีก3 บาทแล้วเดี๋ยวจะเอาอีก5 บาทงวดนี้เคปะโอเค โอเคเลยแม่ถ้าใครถูกหวยต้องสัญญากับหนูก่อนนะถูกหวยถ้ามีหนี้ไปใช้หนี้นะ ย้ำนะหนูฟังแม่ฟังหนูนะสัญญากับหนูนะว่าถ้าใครถูกหวยกับหนูเนี่ยมีหนี้ไปทยอยใช้หนี้ก่อนหมดหนี้แล้วให้ซื้อทอง เอาแค่2 อย่างนี้นะแม่โอเคไหมหนึ่งเลยถ้ามีหนี้อยู่ใช้หนี้ก่อนทยอยใช้มากน้อยใช้ไปกับสองมีเงินแล้วซื้อทองหนูขอแค่นี้เลยแม่ ขอแค่นี้เลย2 อย่างนี้ เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอลูกเพจเราเอาแค่นี้พออย่าเพิ่งไปอยากได้นะกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปอยากได้นะเอาทองมาใส่ก่อนนะใส่กางเกงเจเจก็ได้นะดูหนูดิเห็นไหมหนูใส่เสื้อยืดเนี่ย แม่แต่เราแบบมีทองใส่มันอุ่นใจเวลาไม่มีเงินนะโอ้โหเอาไปที่ไหน ก็ได้แต่อย่าไปซื้อทองปลอมนะแม่ หนูก็ยังมั่นเต้าแฝดที่ แฝดพี่เต้าสมัยเหมือนนะหนูบอกเลยว่าหนูกับไม้นี่ 300% แล้วก็คือตัดหน้าม้าตามลูกด้วยเรื่องของเรื่อง